วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ เจ็ด จังหวัดชัยนาท ได้จัดประชุมระดมความคิดเห็น Focus Group ณ แปลงใหญ่พืชผัก หมู่ที่ สอง บ้านท่าปวกสูง ตำบลท่าดินดำ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เรื่องการจัดทำแนวทางการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอินทรีย์ จากการถอดบทเรียนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หน่อไม้ฝรั่งปลอดภัย บ้านปวกสูง ภายใต้โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง สำหรับการจัดทำแนวทางการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอินทรีย์ จากการถอดบทเรียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหน่อไม้ฝรั่งปลอดภัย บ้านปวกสูง ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย หน่วยงานภายในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เกษตรกร และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ เจ็ด รวมทั้งสิ้น สามสิบ คน
ทำไมถึงได้เลือกการถอดบทเรียนหน่อไม้ฝรั่งบ้านปลวกสูงคะ
ครับ คือกลุ่มหน่อไม้ฝรั่งบ้านปวกสูงนะครับเป็นเป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีความเข้มแข็งด้านการตลาดแล้วก็สามารถส่งออกไปยังทั้งในประเทศและต่างประเทศได้นะครับแล้วก็ การที่ได้มาถอดบทเรียนตรงนี้ได้ได้ใช้กรอบแนวคิดห่วงโซ่คุณค่าหรือ value chain นะครับทำให้เห็นกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ปัจจัยการนำเข้า การปฏิบัติการ การส่งออกนะครับแล้วก็การตลาดและการขายรวมไปถึงการบริการและยังมีกิจกรรมสนับสนุนอีกนะครับซึ่ง ห่วงโซ่คุณค่าเนี่ยนะครับทำให้เราได้เห็น ภาพรวมนะครับและก็รายละเอียดย่อยแต่แต่ละขั้นตอนนะครับแล้วก็ สามารถนำไปจัดทำแนวทางในการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอินทรีย์หน่อไม้ฝรั่งนี้ต่อไปครับ
ทำไมท่านเกษตรอำเภอถึงได้เลือกมาส่งเสริมเกษตรกรกลุ่มนี้คะ
ค่ะ ก็เนื่องจากว่ากลุ่มนี้มีกลุ่มเป็นกลุ่ม Young Smart Farmer นะคะ มีสมาชิกกลุ่มอยู่ประมาณ เก้า คนที่ผ่านการอบรม Young Smart Farmer แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นเกษตรอินทรีย์ แล้วก็มีการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ มีเป้าหมายว่าอยากจะส่งออกนะคะทำหน่อไม้ฝรั่งที่มีคุณภาพเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ แล้วก็จะส่งออกด้วยตัวของเขาเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแรงจูงใจว่าเขามีแรงจูงใจในกลุ่มของเขาเองอยู่แล้ว โดยภาครัฐเป็นส่วนเติมเต็มให้ เป็นส่วนประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการพัฒนากลุ่มให้ แล้วก็ต่อยอดไปจนถึงเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ที่เป็น หลักในการทำการเกษตรอินทรีย์ในชุมชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผอ.มี แนวคิดหรือคำแนะนำเกี่ยวกับการทำการเกษตรอินทรีย์แบบไหนบ้างคะ
คือคิดว่าการทำเกษตรอินทรีย์อะค่ะมันต้องเริ่มต้นอยู่ที่ความตั้งใจและความมุ่งมั่นของตัวเกษตรกรเองที่อยากจะ เข้ามาทำกิจการนี้โดยเฉพาะต้องมุ่งที่จะพยายามศึกษาเรียนรู้เนาะแล้วก็พอความอยากทำแล้วไปได้ข้อมูลความรู้จากหน่วยงานราชการที่คอยให้การสนับสนุนแล้วก็มาศึกษาเรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถส่งเสริมสนับสนุนให้เขามีกำลังใจแล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรอินทรีย์ของเขาได้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ